ทำงานของท่านพระอาจารย์ด้วยเพราะว่าผมก็ชื่นชมอยู่แล้วที่มี
ครับ ครับขอบคุณ
ครูบาอาจารย์ได้
ครับ
เปิดสิ่งเหล่านี้ให้กับสายตาของพี่น้องที่อยู่ ทางภาคอีสานก็ดีแล้วก็
ครับ
ทางทั่วทุกมุมแห่งโลกก็ดีเขาจะได้รับสื่อสารที่มันถูกตรงถูกต้องและก็นำไปประพฤติปฏิบัติได้ ผมก็คือหนึ่งก็คืออยากมาเจอแล้วก็มาขออนุโมทนา
ครับ ครับมาร่วม
แล้วก็มาให้กำลังใจ
อนุโมทนามาให้กำลังใจแหมตรงนี้ต้องการเหลือเกิน
ครับผม ครับ
กราบขอบพระคุณนะครับ
ครับผม
ตรงนี้ ก็ได้ท่านพระอาจารย์สอนเพชรนะครับ ปกติเนี่ยนะฮะผมเคยไปทางอีสานใต้ตอนนั้นรู้สึกว่าจะไปบันทึก ถ่ายทอดกับทีมใหญ่นะฮะ
ครับ
วัดชัยพัฒนา
วัดไผ่พัฒนาของ
วัดไผ่พัฒนา
ท่านพระอาจารย์พุทธครับ
ครับของท่านหลวงปู่สวงนะครับนะ
จาก พระปู่สวงครับ
ท่านพระอาจารย์พุทธเนี่ย ก็ไปคราวหนึ่งโอ้พี่น้องชาวสุรินทร์ แบบเคร่งในเรื่องของการปฏิบัติธรรมผมไปเห็นแล้วผมทึ่งนะฮะ
ครับผม
นอนตามศาลานั่นแหละ ที่ก็ดูก็ไม่ได้กว้างนะที่ศาลาปฏิบัติธรรมโยมก็บอกนอนตรงเนี้ย
ครับ
โอ้ยเป็นคนกรุงเทพหลายคนนอนไม่ได้นะ
ก็คือทางภาคอีสาน
ครับ
ถ้าบอกว่าการปฏิบัติธรรมนี้เขาเตรียมไว้แล้วครับว่าเขาต้องลำบาก ครับก็คือเขาชินกับตรงนี้แล้ว
ชินกับความลำบากแล้ว
ครับผม
ก็คือว่าถ้าใครคิดว่าไปปฏิบัติธรรมเนี่ยคือ
แล้วสะดวกสบายไม่ต้องไปครับ
ก็คือไปแล้วเนี่ยก็ต้อง
ต้องลำบากแน่นอนครับ
ทำใจไว้ก่อนแล้ว
ครับ
ท่านพระอาจารย์ครับวัดพระอาจารย์ ชื่อวัดอะไรนะฮะ
ชื่อวัดจำปาสะเอิงครับ
จำปาสะเอิงตรงนี้มีความหมายยังไงอาจารย์มันเป็นไทยหรือเปล่าเป็น
ครับ วัดจำปาสะเอิง มันเป็นภาษาของสวยครับ
ภาษาอะไร ของสวยเหรอฮะ
สะเอิงนี่แปลว่าครกครับ
อ๋อ
แปลว่าครกอาจจะเป็นครกตำข้าวหรือครกใหญ่
ครับ
ครกมองสมัยแต่ก่อนเขา
ครับ
จะตำข้าว
คกมองใหญ่ๆที่เขาตำข้าวว่าแต่ก่อน
ครับ เขาเหยียบตุ๊บตุ๊บตุ๊บ
อ๋อแต่ก่อนไม่มีโรงสี
อะไร ครับผมถ้ามีครกใหญ่
นะ ขออภัยท่านอาจารย์เป็นคนสุรินทร์โดยกำเนิดไหม
ผมเป็นคนสุรินทร์โดยกำเนิดครับ
คนสุรินทร์นะฮะอาจารย์พอจะพูดสวยได้ไหม
พูดไม่ได้ครับสวย
พูดไม่ได้
เขมรว่ายังพูดไม่ได้เลยครับ
พูดไม่ได้เลย
ครับเพราะว่า
ครับ
โซนที่ผมอยู่ตรงที่ผมอยู่ชุมชนนั้นก็เป็นชุมชนที่รอบล้อมด้วยเขมร
เขมร
แต่ในหมู่บ้านเขาไม่ได้พูดเขมร
แล้วอาจารย์ฟังออกนะอ๋อเขาพูดภาษาอีสานหรือยังไงฮะ
เขาก็จะสื่อภาษาอีสานกันแต่ถ้าไปอยู่ในกลุ่มของเขาเขาก็จะเขมรเลย
อ๋อใช้ภาษาอีสานเป็นหลัก ครับ ขแมเลย แหม
ครับ
นะครับ